สวัสดีค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงครามขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกันยายน 2566 เริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนให้การต้อนรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะในโอกาสเดินทางลงมาพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามณท่าเทียบเรือสิริไพโรจน์ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงครามเพื่อพบปะผู้ประกอบการภาคประมงและประชาชนรับทราบปัญหาความเดือดร้อนของผู้ประกอบการภาคประมง พร้อมทั้งพิธีลงนามความร่วมมือการขับเคลื่อนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกับภาคราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองนิกายและ7ภาคีเครือข่ายได้แก่ ภาครัฐศาสนาวิชาการเอกชนประชาสังคมสื่อมวลชนและภาคประชาชนในการบูรณาการทำงานร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีณศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงครามไปกันที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดโดยนางสาวฉันทนาโพธารามผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดจัดโครงการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำหนกลางโดยมีคณะสงฆ์จังหวัดสมุทรสงครามได้คัดเลือกตำบลคลองโคนหมู่ที่2เข้ารับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบซึ่งมีพระเทพปวรเมธีประธานคณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำหนกลางพร้อมคณะลงมาตรวจคัดเลือกมีนายศิริศักดิ์สิริมังคลานายกรกฎวงสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและนายอำเภอทั้ง3อำเภอผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ถวายการต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานส่งมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ตามโครงการกาชาดรวมน้ำใจสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 72 พรรษาให้กับนางสาวสำราญเย็นพยับหมู่ที่ 6 ตำบลท่าคานายดัดอยู่พ่วงเลขที่ 40 หมู่ 15 ตำบลสวนหลวงอำเภออัมพวา ส่วนนายกรกฎวงสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานส่งมอบบ้านให้กับนางมณีชัยเจียวตำบลยี่สารอำเภออัมพวา นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมคณะลงพื้นที่ชุมชนตำบลบางจะเกรง1ตำบลแม่กลองถนนราชญาติรักษาเยี่ยมครอบครัวที่ประสบปัญหาเรื่องที่อยู่อาศัยทรุดโทรมและสุขภาพพร้อมสนับสนุนทุนจังหวัดสมุทรสงครามในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยต่อกันที่ที่ทำการปกครองจังหวัดโดยนายรณชัยพุ่มเจริญปลัดจังหวัดจัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนมีนายสิริศักดิ์สิริมังคลารองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพร้อมด้วยนายกรกฎวงสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัด ไปกันที่สำนักงานประมงจังหวัดโดยนายบัณฑิตกุลวณิชประมงจังหวัดจัดกิจกรรมวันประมงแห่งชาติร่วมอนุรักษ์และฟื้นฟูสัตว์น้ำบริเวณท่าน้ำวัดภูมิรินทร์กุฎีทองตำบลสวนหลวงมีนายสิริศักดิ์สิริมังคลารองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน ไปต่อกันที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดโดยนายยานทัศน์สิริวัฒน์วัฒนธรรมจังหวัดจัดโครงการศาสนิกสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้3ศาสนาสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้กับคนในชาติให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมีนายกรกฎวงสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานและกิจกรรมส่งเสริมท่องเที่ยวทางน้ำทางวัฒนธรรมตลาดน้ำท่าคาร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ทางน้ำร่องเรือชมธรรมชาติสองฝั่งคลองเส้นทางเสด็จประพาสต้นรัชกาลที่ 5 บ้านกำนันจันทร์และชมวิถีชุมชนท่าคาสวนผลไม้การทำน้ำตาลมะพร้าวจากสารก้านมะพร้าวมีนายรณชัยพุ่มเจริญปลัดจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานส่วนสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงครามโดยนายเจษฎาพุ่มจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสมุทรสงครามจัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการอาสาสมัครคุมประพฤติเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อเปิดโอกาสให้อาสาสมัครคุมประพฤติและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานในการคืนคนดีคืนสู่สังคมต่อกันที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดโดยนายสุภาพลสิริไกรวัฒนาวงศ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจัดโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ตระหนักถึงประโยชน์การออกกำลังกายและการเล่นกีฬาส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมีนายกรกฎวงสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธานเปิดโครงการส่วนตำรวจภูธรจังหวัดจัดกิจกรรมปล่อยแถวระดมการกวาดล้างอาชญากรรมปราบปรามผู้มีอิทธิพลมือปืนรับจ้างปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลมีพลตำรวจตรีสุเมธปุณศรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงครามเป็นประธาน ส่วนสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดโดยนายพุทธพจน์คูประสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดดำเนินกิจกรรมการประกวดคลองสวยน้ำใสระดับจังหวัดมีนายศิริศักดิ์สิริมังคลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามนำคณะกรรมการลงพื้นที่ตรวจการประเมินและตัดสินการประกวดนอกจากนี้นายศิริศักดิ์สิริมังคลารองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงานประเพณีตักบาตรขนมครกน้ำตาลทรายประเพณีที่เก่าแก่ของจังหวัดสมุทรสงครามที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า 90 ปีณบริเวณวัดแก่นจันทร์เจริญตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีนอกจากนี้นายศิริศักดิ์สิริมังคลารองผู้ว่าราชการจังหวัดให้การต้อนรับนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะในการเป็นประธานพิธีเปิดตัว 10 ตลาดบก 6 ตลาดน้ำศึกษาวัฒนธรรมไทยประจำปีพุทธศักราช 2566 ตลาดน้ำอัมพวาเราไปปิดท้ายกันที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามมอบหมายสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามจัดกิจกรรมส่งเสริมการปลูกทุเรียนแซมในสวนหลังบ้านที่ตำบลบางสะแกอำเภอบางคนทีเพื่อเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรซึ่งปัจจุบันทุเรียนกำลังได้รับความนิยมในการบริโภคเป็นอย่างมากและมีราคาสูงจังหวัดสมุทรสงครามสามารถปลูกและได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีเกษตรกรในพื้นที่ยังมีการปลูกไม่มากนักผลผลิตออกสู่ตลาดไม่เพียงพอผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามจึงได้สนับสนุนกิจกรรมนี้พร้อมเป็นประธานมอบพันธุ์ทุเรียนหมอนทองพร้อมด้วยนายกรกฎวงษ์สุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามร่วมมอบพันธุ์ทุเรียนด้วยสำหรับข่าวเด่นประจำเดือนนี้มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ
พุทธเลิศลา ซื้อน้ำปลากุ้งปูหอยหลอดฝากยอดดวงใจ